สวัสดีครับ อันนี้เป็นคลิปประกอบการตัดสินใจนะครับ Honda CB400 ปี เก้าสาม รถเซอร์วิสมาเรียบร้อยครับ น้ำมันเครื่อง ล้างหม้อน้ำ สารหล่อเย็น ตัวรถสีเงานะครับ อ่า พาเดินดูรอบคันก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นท้ายแต่งเทคสามนะครับ ท่อ เอส ที ดี กระป๋องนะครับ เครื่องดีครับ ไม่มีหยดไม่มีเยิ้ม ระบบไมล์ใช้ได้นะครับ ตัวนี้จะมีวัดโวลต์นะครับ แถมให้ด้วย เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องดูนะครับ รถติดง่ายนะครับ อันนี้เป็นสวิตช์พัดลมนะครับ เปิดได้เลย เดินเบาครับ เป็นเสียงเครื่องนะครับ สนใจทักมากันได้ครับผม ขอบคุณครับ